บรรยากาศงานช้างคืนถิ่นกินพาแลง ชมตำนานหมู่บ้านคนเลี้ยงช้าง บ้านค่ายหมื่นแพ้วนะคะ ผ่านการแสดงแสงสีเสียงอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เมืองชัยภูมิที่กำลังพัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาในเรื่องการเลี้ยงช้างค่ะ ไปกันค่ะที่งานช้างคืนถิ่นของชาวบ้านค่ายหมื่นแพ้วนะคะตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ บรรพบุรุษในหมู่บ้านแถบนี้มีหลายตระกูลค่ะมีภูมิปัญญาในเรื่องของการจับช้างมีภูมิปัญญาในเรื่องของการเลี้ยงช้างการฝึกช้างเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในโลกนะคะจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกองช้างหลวงมีหมื่นแพ้วเป็นหัวหน้าชุมชนมีหน้าที่จับช้างป่ามาฝึกสำหรับเป็นช้างศึกและใช้งานทั่วไปค่ะแต่พอความจำเป็นในการใช้ช้างหมดลงคือไม่มีช้างศึกไม่มีช้างใช้งานอีกแล้วจึงเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงช้างนั่นก็เพื่อแสดงความน่ารักในรูปแบบต่างๆของน้องช้างนะคะนั่นก็คือน้องช้างเนี่ยก็จะออกรับงานแสดงไปทั่วโลก หนึ่งปีเนี่ยก็จะกลับบ้านเกิดทั้งช้างทั้งคนและก็ถือเป็นโอกาสนำช้างเข้าร่วมพิธีบวงสรวงเพื่อบวงสรวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระยาภักดีชุมพลแลหรือเจ้าพ่อพญาแลซึ่งเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกนะคะ ซึ่งก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำทุกปีเพื่อขอบารมีท่านให้ปกปักรักษาให้การงานราบรื่นมีโชคมีลาภและปลอดภัยและจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญครูบาช้างควานช้างรวมถึงน้องช้างด้วยบรรดาญาติพี่น้องก็จะนำอาหารมานั่งรับประทานเรียกว่ากินพาแลงค่ะร่วมกันกับแขกที่มาร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวด้วยพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะก็กำลังจะพัฒนาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะจังหวัดชัยภูมิก็ได้สนับสนุนงบประมาณค่ะเพื่อจัดแสดงงานแสงสีเสียงในตำนานช้างนะคะจึงเป็นการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายค่ะซึ่งปีนี้นะคะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่สวยงามค่ะที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำชีเป็นความร่วมมือระหว่างอำเภอเมืองชัยภูมินะคะนายโดยนายวรสิทธิ์พุทธจีบค่ะนายอำเภอเมืองชัยภูมิและนายสมชายสงศักกลางพลค่ะนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่ายมีนาย อนันต์นะคะนาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นประธานเปิดงานเป็นกิจกรรมสร้างความรักความสามัคคีและก็ความภาคภูมิใจให้กับลูกหลานตระกูลหมอช้างควานช้างนะคะแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาการจับช้างป่าการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคนรุ่นก่อนเนี่ยก็มีชื่อเสียงในการจับช้างป่าค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสวยงามยิ่งใหญ่ค่ะมีช้างเนี่ยมาร่วมงาน สิบสอง เชือกมีแม่บ้านนะคะแต่งชุดพื้นเมืองมารำหน้าช้างค่ะก็สร้างความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะที่มาร่วมชมงานกัน
ค่ะ